กำก่อนบอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะกำฮือ
กำไทย กำคนละอันละอันกำไทยลูก
เดี๋ยวแม่บ้านมาไทยก็กำฮือ ถ่ายรูป <laughs> โดน โทรศัพท์สาม
ก็มาซักได้ แต่ไม่ได้ว่าซักเวียนกันนะ คือของใครของมัน ไม่ใช่ไปซักแล้วไปใส่ใส่คนอื่นอีกไม่ได้ มาทำเรื่องมาใส่ใส่คนอื่นอีกไม่ได้ มาทำเรื่อง เรียบร้อย ก็ให้ป้องกันไปบริหารนะร้อยนะครับ เช็คคนเข้าออกอ่ะเขาจะได้มีสิ่งป้องกันตัว เพราะว่าหน้ากากแบบของหมอเนี่ยมันขาดตลาด ก็เลยกาชาดก็ผลิตขึ้นมา ทั้งประเทศนี่กาชาดให้ทำประมาณหนึ่งล้านอัน นะครับ ก็ตามพื้นที่ตามประชากร แล้วก็ ของน่านนี่ทางกาชาดจังหวัดก็ได้ไปสั่ง แม่บ้านที่กลุ่มแม่บ้านที่อำเภอนาหมื่น เป็นคนช่วยผลิตนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ล็อตแรกก็มาส่งก็ทยอยมาให้ จังหวัดได้ใช้ในส่วนอื่น กาชาดก็จะได้ไปให้กับผู้ที่มีความจำเป็นตามที่เขาพิจารณาต่อไปครับ